การแสดงประมาณ ห้า ถึง สิบ นาที เราจะแสดงเรื่องอะไรคะที่เกี่ยวกับศีลห้าอ้าวให้นโยบายมา เลือกเอาข้อใดข้อหนึ่งหรือจะเอารวมทั้งหมดถ้ารวมทั้งหมดมันเป็นเรื่องอะไร เอาแล้วเราจะแสดงแบบไหน เอาสมมติอย่างนี้ เอาสมมติแบบนี้สมมติว่า สมมติว่าเราจะแสดงห้ามฆ่าสัตว์ก็คือพี่พราหมณ์ก็จะบอกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชุมชนหนึ่งเป็นอยู่ที่ประเทศเนปาลเพราะประเทศเนปาลเขานับถือศาสนาฮินดูแล้วเขาจะเอาแกะใช่ไหมไปตัดหัวครั้งละห้าร้อยตัวห้าร้อยตัวเราก็จำลองสัตว์ ผู้ชายก็เป็นแกะผู้หญิงก็เป็นเพชฌฆาต ก็จะมี ผู้ที่ทำพิธีกรรมบวงสรวงได้นำแกะหนุ่มๆเพื่อที่จะมาบวงสรวงเจ้าแม่กาลีเราก็ต้องหาคนหนึ่งที่มาเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่ก็นั่งอยู่กับเก้าอี้แล้วนั่งแลบลิ้นใส่ นะเสร็จแล้วหัวหน้าพิธีกรรมก็ทำพิธีในการบวงสรวงบูชาเจ้าแม่ก่อนเมื่อบูชาเจ้าแม่เสร็จแล้วปุ๊บก็จะทำ พิธีในการตัดหัวแกะนี้อ่ะก็จะเอาปากกาของเรานั่นแหละเอาทุกคนเตรียมตัวที่จะสังเวยเจ้าแม่เราก็ยกปากกาขึ้นมา แกะเขาก็จะร้องแพะก็จะร้องแอะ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 อ่ะพวกผู้ชายก็จะร้องแอะแอะแอะก็จะก็เราก็จะถือมาแต่ละตัวแกะก็ แพะก็จะเดินสี่ขามาเราก็จับคอแพะมา อยู่หน้าจับคอมาเรียงหน้าคนคนละตัวคนละตัวคนละตัว เสร็จแล้วพี่พราหมณ์ก็จะเป็นคนนำเองอาจจะนำทุกคนบูชาก่อนผู้หญิงพวกเราก็จะบูชาเมื่อบูชาเจ้าแม่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะถือดาบขึ้นมาเตรียมตัวที่จะฟันคอ แพะหรือคอแกะเมื่อเราฟันเสร็จแล้วฟันชุบลงไปแกะก็จะล้มตายลงตัวผู้ชายก็จะ ล้มตัวลงก็นอนขดอยู่กับที่เรื่องนี้ก็จะจบลงเมื่อจบลงเสร็จแล้วพี่พราหมณ์ก็จะบอกว่าหลังจากนั้นชุมชนนี้ก็ได้บวงสรวงบูชาเทพเจ้าทุกๆปีปีละห้าร้อยตัวห้าร้อยตัวห้าร้อยตัว จนเกิดขึ้นมาในยุคหนึ่งคนกลุ่มนี้ก็ได้มาเกิ